ยำไวๆรวมนะครับถาดใหญ่ครับผม ดูพี่น้อง ผมจะยำให้เด็กนักเรียนนะครับ พอดีนักเรียนเขาฉลองเรียนจบปีการศึกษาครับผม นี่น่าจะเป็นปสอง ปสองหรือปสามเนาะลุงแอ๊กก็จำไม่ได้นะครับ ห้องคุณครูอ้อนะครับ นี่ครับ ถาดใหญ่ๆครับผม ทานให้อร่อยนะครับขอบคุณที่ใช้บริการครับผม สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับลุงแอ๊กก็มาขายยำเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ อันนี้เสร็จไปถ้วยแล้วผมอันนี้เป็นยำมาม่าสองห่อนะครับยำมาม่ารวมมิตรนะครับ ก็จะมีใส่หมูสับหมูยอลูกชิ้นปลาเห็ดขาวปลาหมึกครับผมใส่ให้ห้าอย่างนะครับ มาม่าสองห่อครับผมมาม่าแบบนี้นะครับสองห่อลุงแอ๊กขายที่ห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับชามนี้ห้าสิบบาทมาม่าสองห่อครับผม
ไซส์ S ไซส์ S
ครับ ครับขอบคุณครับอ่าเรียบร้อยครับผมจัดส่งลูกค้าขอบคุณนะครับ <laughs> นี่ครับวันนี้วันหยุดนะครับ ป้านีก็มาด้วยนะครับก็ลุงแอ๊กก็จะไม่ทำนะครับวันนี้จะให้มือหนึ่งทำครับ ให้ป้านีทำนะครับ อร่อยครับผมสุดยอดครับผม อันนี้คือมาม่านะครับ ทำให้เด็กไม่ใส่ผักนะครับไม่ใส่ผักไม่ใส่เอ้ยใส่ผักได้แต่ไม่ใส่พริกนะครับ ปิดไว้ก่อน ดูป้านียำครับผม ก็จะมีเห็ดขาวนะครับมีหมูสับหมูสับเป็นหมูหมักนะครับลวกไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ลุงแอ๊กจะลวกของไว้นะครับพอหมดลุงแอ๊กก็จะลวกใหม่ครับผม ลวกสดๆใหม่ๆนะครับมันจะอร่อยครับผมมีหมูยอมีลูกชิ้นปลานะครับ มีปลาหมึกครับผมใส่ให้ห้าอย่างนะครับสี่สิบบาทครับผม อ่าปรุงกันเลยครับผม ชูรสลงไป น้ำปลาครับผม มะนาวเครื่องยำไม่มีอะไรมากๆมายนะครับมีแค่นี้นะครับแล้วก็น้ำเชื่อมครับผม อันนี้ไม่ใส่พริก เส้นได้แล้วครับผมไม่ต้องนุ่มมากครับเอาพอดีพอดีแค่สุกครับผม ใส่ถ้วยลงไป ของเด็กครับไม่ใส่พริกไม่ใส่ผักตามนี้
ใส่ผักใส่ผักแต่ไม่ใส่พริก
เออใส่ผักโอ้
ลุงแอ๊ก
ลุงแอ๊กก็เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เองนิดหน่อย
คนภาคก็ลิ้นรั่วเนาะบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวใส่ถ้วยครับ อ่าเสร็จแล้วเทลงถ้วยครับผม นี่ก็สี่สิบบาทนะครับใส่เครื่องให้ห้าอย่างเลย นี่แหละครับอาชีพขายยำลุงแอ๊กอาชีพหลักนะครับอาชีพรองก็ตัดหญ้าบ้างทำกับข้าวบ้างทำปลาดุกฟูบ้างนะครับทำโอ้หลายอย่างครับผมใครจ้างอะไรก็ไม่ทำไปกับป้านีนะครับ ขายยำสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม เสร็จแล้วก็ผักใส่ส่วนเครื่องมันนะครับเครื่องเนี่ยเครื่องเครื่องเครื่องอยู่ไหนเครื่อง เครื่องนี้เดี๋ยวก็ลูกค้าไปใส่เองครับเพราะว่าเด็กเขากินครับผมโอเคครับ ไปครับส่งลูกค้าครับผม อู้ร้านนี้เป็นร้านเบ็ดเตล็ดมีทุกอย่างนะครับ ลูกค้าเยอะดูดูพี่น้องขายทุกอย่างมีทุกอย่างครับผม ร้านพิมพ์ปากกานะครับจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละ มีทุกอย่างครับร้านนี้จะเอาอะไรบอกเลยครับผม โอ้ก็เข้ามาข้างในหน่อยนะครับ ได้แล้วครับ ยำเด็ก ขอบอันนี้เครื่อง ขอบคุณครับ นะครับสี่สิบบาท ดูครับมีทุกอย่างครับร้านนี้ จะเอาอะไรสุดยอดครับผม เป็นร้านเบ็ดเตล็ดที่มีครบครันทุกอย่างร้านใหญ่ที่สุดในพิโลกนะครับ นี่ก็เป็นยำมาม่าครับผม อ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับลุงแอ๊กก็ถ่ายชีวิตประจำวันนะครับ คือเป็นอาชีพหลักของลุงแอ๊กอะ ขายยำครับผมนี่ครับ ชื่อชื่อป้ายร้านยำลุงแอ๊กนะครับ ตามชื่อช่อง YouTube เลยนะครับ ลุงแอ๊กพาแซ่บครับผม อ่าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยนะครับ ชอบก็ อย่าลืมนะครับ ฝากช่องน้อยๆให้ลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทำมาหากินครับผมอาชีพสุจริต คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม